ลงมาแล้วนะครับก็ถ่ายซะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นลำธาร บ่อเกลือนะครับ ที่เลยจากนี่ไปก็ตามนั้นเลยครับ นี่ฮะเราเลี้ยวกลับไป โอเคนะครับ นี่คือทางเข้าบ่อเกลือนะครับทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่ออย่างนี้ นี่นะครับส่องออกไปเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของแถวบ้านสปันนะครับ ตามแนวเขาที่ เรากำลังมาเนี่ยในเขตของอุทยานแห่งชาติ อะไรผมไม่รู้หรอก ขุนน่าน ชาวบ้านก็ จัดเตรียม ทำความ สะอาดเขาเรียกว่าทำวิวให้สวยงาม นี่คือเป้าหมายที่เราจะเดินทางไป ยอดเขา ตามภูเขา ที่ยาวเหยียดฟ้า น้ำมงปลา ลำธารใส ตาม ที่ล้างเลิศลา ลำน้ำว้าเนี่ย ว่า สถานที่เรากำลังไป ไม่ เพราะตอนนี้เรากำลัง อยู่ มุมนี้ มุมนี้นี่นี้หันมาตรงนี้ ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนู้น หาที่ช่างภาพ นี่ สวัสดีครับ ตอนนี้เรา sightseeing บริเวณทาง แม่น้ำอะไรเหรอ
แม่น้ำว้า
แม่น้ำว้านะครับนี่คือระเบียงว้านะครับ
แม่น้ำว้า
ระเบียงว้า เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าพวกเรา มาเที่ยวกันนะครับเราก็มาชมทัศนียภาพซึ่งถ้าเราจะไปทางข้างบนเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกสปันครับ
สปันเนี่ยมันจะ
หมู่บ้านสปัน
ไกลอยู่
ข้างบนน่าอยู่เลยนู่นน่ะ
นะฮะ ก็เรียกว่า ความสวยงามไม่ต้องพูดถึง
ข้างบนสวยมากเลยพี่
นะครับ ข้างบนสวยครับสวยฮะ
สโลบา
ดูฮะ
ดูน้ำใสเลย
น้ำใส
น่าเล่นเลยอ่ะ
น้ำใสไรเย็นเห็นตัวป่า
ว่ายแหวก
แหวกว่ายไปมา
ปทุมมาอยู่ไหวไหว
อยู่ไว้ไว้
อะไรเรียกกูไปถ่ายรูปอีกแล้ว
นี่ฮะระเบียง สโลบาสปันนะครับอันนี้หัวหน้าทัวร์เรา
นู่น การทำสวย
เดี๋ยวเรา ชมตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะกลับเลยเนาะ
อะไรเขาแข็งใส่อ่ะ
นะครับ พี่น้องครับก็จะเห็นนะว่านี่คือ สะพาน แม่น้ำนะครับ นี่คือทิวเขา อุทยาน ขุนน่าน นะครับ เป็นความสวยงามนะครับ
ไป
อุทยานขุนน่าน นะครับ แล้วก็ แวะชื่นชมทัศนียภาพนิดนึง นะครับ <laughs> มาขอ ถ่ายรูปครับถ่ายรูปวิเทศถ่ายรูปครับ เร็ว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 ขออนุญาตครับ
เร็ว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  ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอากล้องมาที่ครับ พี่พิเศษครับเอากล้องมาครับกล้องผมเป็นวิดีโอครับ
นี่นะ จัดหน่อยจัดหน่อย
โอเคนะครับ สวยงาม <laughs>
จะสวยอย่างนั้นนะ
อืม
นี่มันต้องมานอนสัก2 คืนอย่างน้อย
ดื่มด่ำกับบรรยากาศ